สวัสดีครับเพื่อนๆที่ กำลังจะตัดสินใจเอารถกระบะมาติดตู้ทึบนะครับ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่จะติดตั้ง กระบะตู้ทึบนะครับ คุณเห็นรอยเล็กๆไหมครับ รอยที่เกิดจาก บุ๋มๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า เป็นมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับ รอยสิว นะครับ เยอะๆแล้วก็ทำให้ น่าเกลียดนะครับบางทีก็อาจจะทำให้เกิดการทะลุได้นะครับ ตรงนี้ นะครับก็ลองดูนี่คือรถที่เพิ่งติดมานะครับแล้วก็ มีการ กระแทกของวัสดุที่จะใช้นะครับ ตัวนี้มีตัวบุเรียบร้อยนะครับ สังเกตดูนะครับทีนี้เรามารู้กันว่าการ ของที่บุข้างในเนี่ยของกระบะตู้ทึบเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนก็คือส่วนแรกเป็นไม้กระดานส่วนที่2เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงเนี่ยก็ แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตะแกรงมาบรรทุก กล่องอะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่ทำให้ตะแกรงเสียหายและทะลุไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับนี่คือรอยที่ เกิดจากการทำให้มัน ของหนักๆครับกระแทกไป นะครับเห็นไหมครับแต่สำหรับคนที่ ใช้งานไม่หนักตัวนี้ก็ตะแกรงก็คิดว่าเป็นช่องทางที่ดีอย่างเช่นพวกช่างพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าทำได้ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ <coughs> วันนี้ก็อยากจะ มาแชร์ความรู้กันนะครับก็คือของผมเนี่ย ผมได้ติดตั้งไปแล้วนะครับติดตั้งใหม่แล้วก็ปรากฏว่าเราก็ไม่ทราบว่า ควรจะบุไม้ เขาเรียกไม้อัดเนี่ยนะครับหนาแค่ไหนเราก็ติดไปตามปกติ <coughs> แต่ปรากฏว่า หลังจากติดไปแล้วเนี่ยครับสภาพที่ผมเห็น นะครับ สภาพ ก็คือภาพ แผ่นที่บุไปเนี่ย แตกครับเพราะว่าความบางของ แผ่นไม้นะครับดูนะครับมันบางมากตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันความบาง1 มิล 2 มิลตรงนี้นะครับแต่ว่าเป็นบางมากนะครับถ้าเกิดว่าเรา ลังใหญ่ๆกระแทกเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า เยอะๆเนี่ยมันก็เป็นรอยที่น่าเกลียดนะครับแล้วก็อาจจะโหดร้ายถึงขั้น ทะลุไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้เราก็เลยเอามา ปรับปรุงใหม่นะครับโดยการที่เพิ่มขนาด ความหนาของ แผ่นไม้ที่บุข้างในนะครับให้มันหนาขึ้น นี่ตามนี้เลยครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยใช้ขนาดหนาขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ1 เซนนะครับบางคนมองว่ามันเยอะไปแต่ว่า เผื่อไว้เลยนะครับแต่จริงๆ ควรจะอยู่ที่3ประมาณครึ่งเซนนะครับ กำลังดีมันไม่หนักมาก แล้วก็ได้ความหนาได้นะครับ อันนี้เราบุกเข้าไปแล้วนะครับ ก็เริ่มติดตั้งกันก็ ในส่วนนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ทำตั้งแต่ตอนแรกนะครับแจ้งกับทางช่างบอกว่าเราต้องการตัวบุแบบไหนแบบตะแกรงหรือว่าแบบ ไม้อัดเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบไม้อัดเนี่ยเราแจ้งเขาตอนแรกเลยว่าไม้อัดของเรา ขอให้มีขนาดที่หนาขึ้นอย่างต่ำที่ต้อง3 มิล นะครับ แต่แนะนำว่าควรจะเป็น 5-6 มิลไปเลยทีเดียวนะครับ มันจะ คงทนแข็งแรงได้นะครับไม่ต้องมาแก้ใหม่พอมาแก้ใหม่ปั๊บก็จะเกิดค่าใช้จ่ายที่มัน เกิดขึ้นนะครับอย่างของผมเนี่ยหมดไปก็ประมาณ 1,500 1,600 นะครับ ก็1,400 บาทนะครับ ก็วันนี้ทำคลิปดีๆมา ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ คิดจะติดตั้งหรือว่าติดตั้งใหม่นะครับจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับขอบคุณมากครับ